สบายดีมาหน,นีมาอัดคลิปลงน้อยหนึ่งให้ลูกค้าทุกคนในบึงนะตัวนี้เป็นทัคติโก้สองพันสิบสามนะทัคติโก้สองพันสิบสามกล้องเป็นกล้องอันแวมเดียนะแวมเดียนะแวมเดียซีร้สิบหกคูณสี่สิบสี่นะขนาด ทางเป็นทางคาร์บอนขนาด0.5ซึ่งจุดจิงเป็นทักติโก2 0 2 3นะันาเนาะลาวเป็นลาวทีเคฮงกงบอกนี่เปนราคา11ล้านลนะส11ล้านได้ครบชุดเลยงามเนาะใครสนใจกับทักมาเนาะ11ล้านครบชุดแถมกล้องซูบแถมลูกปืนแถมโมแถมสุดโอลิงนะ ทักติโก้0 0 3พสบสามมาบอกตัวที่2เป็นทักติโก้ทักติโก้เบโลนะทักติโก้เบโลนะอันนี้เป็นราคา12ล้านนะตัวนี้กล้องเป็นกล้อง BSA ทางเป็นทางคาร์บอนเนาะขนาด0 5คือกันเนาะ ลราเป็นลาวทีเคฮองกงนะสุดยิ่งเป็นทนะัคติโกสอง3ัทักติโกเปโลนะตอนนี้มันจะมีตัวต่ออันวันนี้นะต่อตัวเบาวนี้เสริมเบาะนะบอกนี่สิบสองล้านนะได้ครบชุดคือกันได้ซูปได้ลูกปืนได้โม่ได้สุดโอลิงนะคนเด้ยสนใจแป๊บไใจก่ะ ทักมาเนาะสองบอกนี่งามเรื่อมรับเลยเนาะใส่ถังคาร์บอนอีกเบาเนาะสองตัวนี้นะใส่ถังคาร์บอนมันจะเบากว่าเท่าถังอลูห์ถังอลูจะหนักกว่าใส่ถังคาร์บอนมันจะเบากว่าเบิรงเนาะมักแบบใดการทักมาได้เนาะพร้อมสีแดงครับทุกคนทุกแขวงเนาะจัดส่งให้ได้หมดเนาะแขวงใดก็ส่งได้หมดเนาะ ก็เลยสนใจแบบใดก็ทักมาเนาะทางกบบาางระป๋อนนักเตะสองบอกนี่เนาะสีแดงฮะผู้ใดสนใจก็ทักมาได้เนาะนี่กระดูกระสีฮอดระดูเกี่ยวเข้าแล้วเกี่ยวเข้าแล้วก็นกก็เข้ามาแล้วนกก็ลงมาแล้วฮอดระดูล่าและนะ้วเนาะทักมาได้เด้อสนใจแบบใดเนาะ มิน,นิสิมาพบทุกคนสำเนีนนะว่าเป็นโอกาสหน้ามีเวลากันสิมาถ่ายคลิปลงอีก